ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบเอเวอร์ตัน แรชฟอร์ดฟิตแต่ฮอยลุนยังวืดต่อ ฟันฉับสกอร์ ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดยังคงไม่มีราสมุสฮอยลุนดาวยิงตัวความหวัง โดยมาคัสแรชฟอร์ดจะลงปิดเกมรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจากผลงานการพบกันก่อนหน้าเป็นผีแดงที่ดีกว่าเยอะ แต่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 เวลา 19:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567 แมนยูไนเต็ดปะทะเอเวอร์ตันถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 เวลา 19:30 น.สนามโอลด์แทฟฟอร์ด พรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำสุดสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักหลับสะดุดพ่าย 2 เกมล่าสุด เปิดบ้านพบเอเวอร์ตันอันดับ 16 ห่างจากโซนตกชั้น 5 แต้ม แต่ผลงานไม่ดีไร้ชัย 10 นัดติดเสมอ 5 แพ้ 5 อีกทั้งไม่เคยมาชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนับตั้งแต่ธันวาคม 2013 เสมอ 8 แพ้ 21 ความพร้อมก่อนแข่งเอริค เทน ฮากนายใหญ่ปีศาจแดงเผยข่าวร้ายราสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวความหวังเจ้าของรางวัลแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่ฟื้น รอคัมแบ็กศึกแดงเดือด FA คัพสุดสัปดาห์หน้า เช่นเดียวกับอีก 2 กองหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์และอารอน วาน-บิสซาก้าแต่ข่าวดีคือมาคัสแรชฟอร์ดกับจอห์นนี่อีแวนซึ่งเจ็บโดนถอดระหว่างแมตช์ปราชัยในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั้นน่าหายกลับมาทัน ถึงกระนั้นการจัดทัพเหลือตัวเลือกไม่มากโดยยังมีทั้งลีสโตมาติเนส เมสันเมาท์ อองโตนี่ มาร์กยาว ไทเลลมาเลเซียและลุค ชอว์พักยาวด้วยเช่นกัน ด้านชอนไดกุนซือท็อฟฟี่สีน้ำเงินยืนยันอิลิซากานาเกมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเซเนกัลไม่น่าหายเจ็บโคนขาหนีบกลับมาทันเวลา ขณะที่อานาลดันจูมาและเดเลอาลีก็ยังคงพักฟื้น แต่กระนั้นในแดนกลางยังมีทั้งเจมส์การ์เนอร์ดไวท์แม็กนีลซึ่งต่างก็เคยอยู่ทีมเยาวชนแมนเต็ดแนวรับแย่งหนึ่งตำแหน่งแบ็คขวาระหว่างเบนกอตฟี่หรือเนธานแพตเตอร์สันคนใดคนหนึ่ง แดนหน้ายึดสูตรเดิมอับดุลาดูกูเร่ขึ้นสูงสนับสนุนโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน แม้ในราย DCL ยิงในลีกไม่ได้มาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อนก็ตาม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 4-2-3-1 อองเดโอนาน่า ดิโก้ดาโล ราฟาเอลวาราน จอห์นนี่อีแวน วิกเตอร์ลินเดเลิฟ กาซิมิโร คอบบี้ไมนู อันโตนี บรูโน่ แฟร์นัน อเลฮันโด การ์นาโช มาคัส แรชฟอร์ด เอเวอร์ตัน 4-4-1 จอร์แดน พิกฟอร์ด เบน กอดฟรีย์ เจมส์ ทาคอฟสกี้ จาเรต เบนเวต วิตาลี มิโคเลนโก แจ็ค แฮร์ริสัน เจมส์ การ์เนอร์ อามาดู โอนาน่า ดาไวท์ แม็กนีล อับดุลา ดูกูเร่ โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน ความน่าจะเป็นของเกม แมนยูไนเต็ดพกสถิติเหนือกว่าแบบครบวงจรแต่สภาพขุมกำลังไม่ไหวจะเชียร์ ฝั่งเอเวอร์ตันกลายเป็นทีมเก็บแต้มเกมเยือนมากกว่าในบ้านอีกต่างหาก ดูแล้วอาจมีเซอร์ไพรส์ได้แต้มกลับไป ผลการแข่งขันที่คาดแมนยูไนเต็ดเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 พี่ก็มั่นใจเกิน เอริค เทน ฮากโวถ้าไม่มีแข้งเจ็บแมนยูเก็บชัยมากกว่า 70 เกมไปแล้ว เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าหากทัพปีศาจแดงไม่เจอวิกฤตนักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บ ผลงานของทีมคงไม่ย่ำแย่แบบนี้ โวสนันทีมชุดนี้ยังมีอนาคตสดใส แมนยูไนเต็ดต้องเจอปัญหาใหญ่เนื่องจากแข้งคีย์แมนโดนโรคเดี้ยงเล่นงานมากกว่า 10 คน ซึ่งส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมที่กระท่อนกระแท่น 3 วันดี 4 วันพัง มาตลอดในฤดูกาลนี้ ล่าสุดก็เพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้สอนบอลสบายเกือกเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน เทนฮากซึ่งคุมทีมชนะ 60 นัดจาก 100 เกมแรกของเขากับแมนเต็ดโดยคิดเป็น 60% เชื่อว่าหากตนไม่เจอกับวิกฤตนักเตะชุดใหญ่บาดเจ็บป่านนี้คงเก็บชัยชนะมากกว่า 70 เกมไปแล้ว ลองนึกภาพซิว่าถ้าเรามีนักเตะที่สามารถใช้งานได้หลายคนและไม่มีใครบาดเจ็บเราสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างง่ายดาย 75 เกม และนั่นบ่งบอกว่าทีมชุดนี้มีอนาคตสดใส เมื่อคุณเปรียบเทียบกับผู้จัดการทีมคนอื่นทีมอื่นหรือผู้จัดการทีมคนก่อนหน้านี้ที่ทำงานให้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งนี้คุณคงเห็นว่าทีมชุดนี้มีอนาคตสดใสอายุของนักเตะในทีมชุดนี้มีความสมดุลกัน เรามีทั้งนักเตะดาวรุ่งนักเตะที่อยู่ในวัยกลางคนลองนึกภาพตอนที่พวกเขาสามารถลงเล่นได้พวกเขาคงสามารถเก็บชัยชนะ 75 เกมจาก 100 เกมได้อย่างง่ายดาย โปรเจกต์นี้เดินทางถูกทางแล้วเมื่อเรามีนักเตะที่สามารถใช้งานได้ทุกคนนี่คือทีมชั้นยอดที่สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีทีมไหนที่จะรับมือกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บมากมายได้ ผมคิดว่าเราเล่นอยู่ในระดับสูงมากถ้าคุณมีนักเตะสามารถใช้งานได้ครบถ้วนแต่เราขาดผู้เล่นคีย์แมนไปหลายคนตลอดทั้งซีซั่นนี้คุณคงได้เห็นฟอร์มการเล่นของเราตอนที่มีนักเตะใช้งานได้ครบช่วงเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์มันยอดเยี่ยมมากๆแม้ตอนที่นักเตะบางคนไม่ฟิตพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเยี่ยมเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องการความสำเร็จบางครั้งในแต่ละซีซั่นก็อาจจะมีสถานการณ์อย่างที่เราเจอในตอนนี้แต่เราไม่ยอมรับเรื่องนี้ เราจะสู้เรามีปัญหามากมายโดยเฉพาะปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่ด้วยนักเตะที่ยังสามารถใช้งานได้เราจะสู้อย่างเต็มที่มันไม่สำคัญว่าคู่แข่งของเราจะเป็นใครเราจะลงสนามเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นายใหญ่ชาวดัตช์ซึ่งเตรียมนำทีมปะทะเอเวอร์ตันเกมลีกวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมนี้ร่ายยาว เทนฮากอัปเดตอาการราสมุส ฮอยลุนเอริค เทนฮากยืนยันว่าราสมุส ฮอยลุนกองหน้าคนเก่งยังไม่พร้อมกลับมาช่วยทัพปีศาจแดงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมนี้ 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย หัวหอกทีมชาติเดนมาร์กวัย 21 ปีโชคร้ายบาดเจ็บกล้ามเนื้อทั้งที่กำลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมซัดไป 5 ประตูและทำอีก 1 แอสซิสต์ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลให้พลาดลงช่วยทีม 3 นัดล่าสุดที่พบกับฟูแล่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์และแมนซิตี้ เทนฮากคาดว่าฮอยลุนจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกม FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดพบลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์และอารอน วาน-บิสซาก้า ส่วนเมสัน เมาท์คงกลับมาหลังช่วงเบรกทีมชาติปลายเดือนนี้ เมสัน เมาท์ผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงที่ดี และเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ ผมคิดว่าหลังพักเบรกทีมชาติสำหรับสัปดาห์หน้า นักเตะบางคนกำลังวางแผนที่จะกลับมา หวังว่าเมื่อกระบวนการดำเนินต่อไปเช่นที่เป็นอยู่ แฮร์รี่แม็กไกวร์และอารอน วาน-บิสซาก้าคาดว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับเกมของเรากับลิเวอร์พูล ฮอยลุนก็เช่นกัน เทนฮากกล่าว ขณะที่ฮอยลุนเผยถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองว่าต้องดูกันต่อไป แต่ผมจะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมไม่ต้องการกำหนดวันที่แน่นอน เพราะมันจะรบกวนหรืออะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราอยู่ไม่ไกล ประวัติศาสตร์เดนมาร์ก ราสมุส ฮอยลุนซิลยอดแข้งพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์ ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคม หัวหอกทีมชาติเดนมาร์กวัย 21 ปียิงได้ทุกนัดจากการลงเล่น 4 เกมลีกเดือนกุมภาพันธ์ โดยซัดไป 5 ประตูและทำอีก 1 แอสซิสต์ส่งผลให้เจ้าตัวยิงในพรีเมียร์ลีกได้ 6 นัดติดต่อกัน กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำได้ ก่อนที่จะโชคร้ายบาดเจ็บต้องพักอยู่ในเวลานี้ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ฮอยลุนได้คะแนนโหวตเอาชนะคู่แข่งทั้งฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ ชูอัลโกเมสจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ ปาสกาลกรอสจากไบรตัน โรดิโกโมนิสจากฟูแล่ม บูคาโยซาก้าจากอาร์เซนอล และโอลี่วัตกินส์จากแอสตันวิลล่า ฮอยลุนได้รางวัลนี้เป็นครั้งแรกในอาชีพ และกลายเป็นนักเตะเดนมาร์กคนแรกที่ทำได้ รวมทั้งเป็นแข้งปีศาจแดงรายที่ 2 ที่ได้ในซีซั่นนี้ ต่อจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังทีมชาติอังกฤษที่ได้เดือนพฤศจิกายน นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 สิงหาคมเจมส์ แมดิสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์ กันยายนโซนฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ตุลาคมโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล พฤศจิกายนแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยูไนเต็ด ธันวาคมโดมินิกโซลันกี้จากบอร์นมัธ มกราคมเดียโก้โชต้าจากลิเวอร์พูล กุมภาพันธ์ราสมุสฮอยลุนจากแมนยูไนเต็ด คอบบี้ไมนูกองกลางวัยแค่ 18 ปีของแมนยูไนเต็ดได้รับโหวตให้คว้ารางวัลผู้ทำประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะมันทั้งสวยงามทั้งสำคัญต่อการคว้า 3 คะแนน แก่ต้นสังกัดช่วงท้ายเกม แถลงการผ่านเว็บไซต์ทางการว่าไมนูซัดประตูดังกล่าวเป็นสกอร์ 4-3 ช่วยปีศาจแดงปราบวูฟแฮมตันได้ถึงโมลินิวสเตเดียม มิดฟิลด์ดาวรุ่งรับบอลหน้าเขตโทษฝั่งซ้าย แตะลอดขาผู้เล่นวูฟจากนั้นเลี้ยงแหวก 2-3 คนไปเอียงตัวปั่น เท้าขวาแถวกรอบวิถีโค้งเสียบหน้าต่างเสาไกล ทดเจ็บนาทีที่ 90+7 นี่คือการประเดิมทำประตูแรกของไมนูบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วทำให้ผู้รับตำแหน่งนี้ต่อเนื่อง 2 เดือนคือคนที่ต่างเจิมพังตะข่ายบนลีกสูงสุดอังกฤษ เพราะตอนมกราคม 2024 รางวัลตกกับออสการ์บ๊อบของแมนซิตี้กองกลางลูกหม้อปีศาจแดงคือนักเตะจากสโมสรที่คว้าเกียรติยศดังกล่าวรายที่ 3 ของซีซั่นต่อจากอเลฮานโด การ์นาโชพฤศจิกายน 2023 และบรูโน่ แฟร์นันด์กันยายน 2023 เดือนกุมภาพันธ์ 2024 ถือว่ายูไนเต็ดผลงานเด่นเพราะนอกจากไมนูแล้วยังมีกองหน้าราสมุสฮอยลุนคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมด้วย ทำเนียบผู้ทำประตูยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สิงหาคมคาโอรุมิโตมะจากไบรตัน กันยายนบรูโน่ แฟร์นันด์จากแมนยูไนเต็ด ตุลาคมซาแมนกอดดอสจากเบรนท์ฟอร์ด พฤศจิกายนอเลฮานโด การ์นาโชจากแมนยูไนเต็ด ธันวาคมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากลิเวอร์พูล มกราคมออสการ์บ๊อบจากแมนซิตี้ กุมภาพันธ์คอบบี้ไมนูจากแมนยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ